สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้จะพามาเพื่อนๆมากินนะคะเสี่ยวหลงเปานะคะเสี่ยวหลงเปาข้างในเขาจะมีน้ำนะ ข้างในเขาจะมีน้ำนะเดี๋ยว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 ให้ดูนะ แอน เขาจะมีน้ำนะ อย่างนี้นะ แล้ว เดี๋ยว แล้วก็จะกินกับกินกับอันนี้นะ อันนี้คือหลอบะก๊วยนะคะ คือเขาเอา หัวแครอทมาทำเป็นขนมแล้วก็ผัด